ใครรู้จักตอบเลย ตอบได้ไหมคะ
กอไก่
กอ
กอไก่
ไก่กอ
ไก่
ไก่ มีไก่อยู่แบบนี้กอไก่เก่งมากถูกต้องเด็กๆคะฟังครูเปรมแล้ว พูดตาม โอ้มีเพื่อนมีชาร์ตกอไก่ด้วยเออเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะฟังครูเปรมแล้วพูดตามนะคะ Listen and repeat please กอไก่
กอไก่
โอเค good job กอไก่
กอไก่กอ
Everyone get one point ทุกคนได้หนึ่งคะแนนแล้ว ทุกคนได้หนึ่งคะแนนค่ะ ต่อไปครูเปรมไปตัวต่อไปนะ ตัวนี้เด็กๆรู้จักไหมนะ อุ้ยครูเปรมเปิดผิดด้าน
จอจาน
จอ
จอเจ้า
จอจาน จอจา